ตัวนี้เขาได้ 3 รางวัลดีเด่นนะคะ จากเว็บไซต์ Rakuten นะคะ เวลาตีฟองนะคะ ฟองก็จะหนานุ่มแล้วก็ละเอียดไฮโซมากทุกคน กลิ่นหอมลาเวนเดอร์อ่อนเป็นกลิ่นจากธรรมชาตินะคะ รู้สึก fresh หลังล้างมากๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้หน้าแห้งตึงเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็จะมา review โฟมล้างหน้านะคะ แบรนด์นี้เลยค่ะทุกคน PUFE นะคะ เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะคะ ผลิตที่ญี่ปุ่นเลยตรงนี้คือเขาเขียนว่า made in Japan เลยนะคะ แล้วเขาก็เข้ามาขายในไทยแล้วนะคะ ซึ่งส่วนตัวขวัญเป็นคนชอบซื้อพวกโฟมล้างหน้าเจลล้างหน้าพวก cleansing cleanser เนี่ยมันลองมากๆนะคะ อย่างล่าสุดใช่ไหมไปเกาหลีใช่ไหมคะขวัญก็จะซื้อแบบพวกแบบเจลล้างหน้าอะไรเงี้ยมา review นะคะ เพราะขวัญรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันไม่กระทบ routine skincare ของขวัญมากนะคะ แล้วก็ลองแล้วแหละเรารู้สึกได้เลยว่าแบบอันเนี้ยมันจะ work หรือมันจะไม่ work นะคะ เพราะว่าขวัญเป็นคนชอบ feeling ที่ดีตอนล้างหน้าใช่ปะซึ่ง PUFE เนี่ยขวัญก็ได้ลองมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ หลอดมันเริ่มบุบไปนิดนึงแล้ว แต่ว่าใช้ครั้งละแบบทีละนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวเนี้ยให้เป็นแบบโฟมฟองที่ค่อนข้างแบบหนานุ่มมากๆเลยนะคะ และจุดเด่นของเขานะคะ คือเขามีตัวเอนไซม์จากมะละกอนะคะ ที่จะทำหน้าที่คล้ายๆ AHA นะคะ ในการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ชั้นที่ตายแล้วออกไปนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเนียนเรียบนะคะ แล้วก็กระจ่างใสมากขึ้นด้วย นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะยังช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ ความกระจ่างใสนะคะ สิวเซียนผิวไม่เรียบสิวอุดตันเล็กๆอะไรพวกนี้ก็จะช่วยได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจในโฟมล้างหน้า PUFE หลอดนี้บ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่ขวัญบอกไปคือเขามี papain นะคะ ซึ่งเป็นเอนไซม์จากมะละกอทำหน้าที่คล้าย AHA นะคะ เป็นเอนไซม์ที่ช่วยสลายโปรตีนนะคะทำให้เซลล์ผิวเก่าหลุดออกนะคะ ลดการอุดตันในรูขุมขนก็เลยจะช่วยเรื่องสิวได้ด้วย แล้วก็ยังมีสารสกัดจากเห็ดหูหนูขาวให้ความชุ่มชื้นนะคะ มีส่วนของ clay นะคะที่ชื่อว่า bentonite นะคะ เป็นตัวขึ้นเนื้อนะคะ feel ตัวนี้ก็จะใช้แล้วรู้สึกว่าแบบลดความมันได้ดีมาก แล้วก็ไม่ทำให้หน้าแห้งตึงนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสารสกัดจากใบอาร์ติโชกนะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมี Triple Hya ด้วยนะคะ คือเขาใส่ไฮยามาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยอิ่มน้ำนะคะทำให้รู้สึกว่าหลังล้างหน้ารู้สึกว่าแบบไม่แห้งตึงจนเกินไป นอกจากนี้นะคะยังมีตัวที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นในแง่ของแบบชั้นผิวของเรานะคะ ก็คือกลีเซอรีนนะคะ squalane ฟอสโฟไลปิด คอเลสเตอรอล glycosphingolipid ด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ยังมีกลุ่มวิตามินซีด้วยค่ะทุกคน ซึ่งขวัญไม่ได้ expect ว่าเขาจะใส่มาเลยนะคะ แต่เขาก็ใส่มานะคะทุกคน มี ascorbyl glucoside นะคะ ซึ่งเป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่ค่อนข้างเสถียรเลย แล้วก็ ascorbyl tetraisopalmitate นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่เสถียรมากเหมือนกันค่ะมาดู feeling แล้วก็เนื้อของเขากันเลยนะคะ เนื้อเขาจะเป็นสีขาวเหมือนโฟมทั่วไปเลย มีกลิ่นหอมลาเวนเดอร์อ่อน เป็นกลิ่นจากธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่กลิ่นสังเคราะห์นะคะ ซึ่งขวัญชอบกลิ่นนี้มากๆนะคะ มันค่อนข้างแบบหอมอ่อนๆ สบายจมูกนะคะ เวลาตีฟองนะคะ ฟองก็จะหนานุ่มแล้วก็ละเอียดไฮโซ มากทุกคนล้างแล้วเนี่ยสัมผัสดีมากบนผิวนะคะ มันจะมีความแบบนุ่มๆเนียนๆ ยิ่งใช้คู่กับตาข่ายตีฟองก็จะนุ่มละเอียดมากขึ้นนะคะ หลังล้างนั้นจะไม่ลื่นๆนะคะ จะรู้สึกเหมือนมีความแบบสะอาดกริบๆอยู่นะคะ ขวัญก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่าจะแห้งหรือเปล่านะคะ ขวัญเลยลองทดสอบในการที่หลังล้างหน้าเสร็จเนี่ยขวัญไม่ทาสกินแคร์เลยนะคะ ผ่านไปประมาณ 10 นาทีก็ไม่รู้สึกว่าหน้าแห้งตึงอะไรเลยนะคะ ขวัญรู้สึกว่าสารที่ให้ความชุ่มชื้นมาในสูตรเนี่ยค่อนข้างทำหน้าที่ได้ดีค่ะในส่วนที่ขวัญชอบนะคะ ขวัญมองว่าเขาใส่สารบำรุงมาค่อนข้างเยอะนะ ตัวโฟมเนี่ยขวัญรู้สึกว่าเวลาที่เราล้างหน้ามันก็จะได้รับการบำรุงไปด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่แบบทำความสะอาดอย่างเดียวนะคะ แล้วขวัญชอบมากที่เขาใส่พาเพนมานะคะ ที่เป็นเอนไซม์จากมะละกอ มันก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวได้นะอ่อนๆนะคะ โดยที่มันไม่ได้ดันสิวอะไรเลย เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าผิวไม่เรียบเนียนมีสิวอุดตันเล็กๆน้อยๆนะคะ ตัวนี้ก็คือช่วยได้เลยนะคะ หลังจากที่ขวัญใช้มาประมาณแบบ 2 อาทิตย์กว่าๆได้แล้วนะคะ ขวัญก็รู้สึกว่าหน้ามันค่อนข้างเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ และรู้สึกว่ามันล้างเอาความมันได้สะอาดหมดจดเลยนะคะสำหรับคนหน้ามันจะรู้สึก happy รู้สึก fresh หลังล้างมากๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้หน้าแห้งตึงเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ จะบอกว่าตอนนี้เขามีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการที่ประเทศไทยแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวของปลอมนะคะ จะบอกว่าอย่างที่ขวัญเคยพูดไปตอนต้นคลิปนะคะ ว่าตัวนี้เขาได้ 3 รางวัลดีเด่นนะคะ จากเว็บไซต์ Rakuten นะคะ ก็คือได้ 3 รางวัลตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นหมวดที่แบบขายดีมากๆนะคะ หลอดเนี้ยราคา 899 บาทนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นตามนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะ ชอบ feeling สะอาดนะคะ ได้ผลัดเซลล์ผิวนะคะ ได้บำรุงผิวตอนล้างไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้ feeling ที่แบบดีมากๆตอนล้างนะคะ ก็ไปลอง PUFE กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าขวัญมาแนะนำอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย